นี่มีของด้วยเอาเก็บมา มันเป็นของถือแล้วก็เก็บได้เรื่อยเก็บหลายอันแล้วก็ไปขาย เพราะมันราคาถูก มีเปิดมา มีอะไรไหม เก็บของ นี่กระสุน ทอง ชุบ อ่า รูป เฮ้ย โอ้เพื่อน ไม่มี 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 เออ เราออกแล้วมีแค่นี้แหละ ไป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 ดูที่อื่น ไปยัง ไปแล้วใช่ไหม <laughs> ไปแล้ว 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 เรานี่ แท้จริงแล้วเรามีคีย์ไง นี่โซ้ยแซ่บ อื้อหือ โอ้โห นี่เก็บ อร่อยเลยทุกคน แล้วอันนี้ แจกัน น่าเสียดายแจกันเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ทุกคนมันแพงเกิน กระแทก กระแทกไม่ได้ด้วย เราต้องถือแบบดีๆเหมือนรีโป้เลยทุกคน